9 ปี เกือบ10 ปีแล้วเนี่ย คนก็คงจะลืมผมไปเยอะแล้ว แต่นี่ช่วยเป็นข่าวทำให้เป็นข่าวบางทีผมก็ไม่ทำอะไรเลย พูดคำสองคำก็เป็นเรื่องใหญ่โต ไปพูดที่เกาหลีก็เป็นเรื่องใหญ่โต ถอนพาสปอร์ต มา2 วันนี้ก็ถอดยศ จะเอาเครื่องราชคืน คือเราเป็นคนพุทธ ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง คือ nothing is permanent ทุกอย่างที่เรามีวันนี้มันก็ไม่ใช่ของเรา ตายไปแล้วก็ไม่ได้ไปด้วย แม้ทั้งตัวร่างกายก็ไม่ใช่ของเรา ไปยึดติดอะไรกันนักหนา คือบางทีเอาวิธีคิดเขามาใส่ผมอะ ซึ่งวิธีคิดเขากับผมมันไม่เหมือนกัน เขาอาจจะติดยึดมองว่าโอ้โหยศนี่เรื่องใหญ่ ผมต้องเล่าให้ฟังว่า ตอนผมเป็นนักธุรกิจ ผมไม่ใช้ยศเลย เพราะฝรั่งงง ไม่ใช้ยศงงเป็นนักธุรกิจ ผมก็ใช้คำว่าด็อกเตอร์เฉยๆพอผมไปเป็นรัฐมนตรีตอนนั้นผมเป็นนักธุรกิจ ปีผมเอาบริษัทเข้าตลาดปี91ปี93 Forbes Magazine ลง ประเมินว่าผมวันนั้นเนี่ยเป็น top 20 ของเอเชีย นักธุรกิจเอเชีย มี wealth อยู่ 2.2 billion ในปี 93 แต่วันนี้มีไม่ถึงแล้วมันยึดไป พอมาปี 94 ปลายปีผมก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ ก็คิดกันว่าเอ๊ะ เราควรจะใช้ยศหรือเปล่าเพราะไม่ได้ใช้อยู่พักหนึ่งหลังจากออกจากราชการแล้ว แต่ว่าหลายคน แล้วก็ผมเองก็คิดตรงกันว่า ในเมื่อเป็นยศพระราชทาน ถึงแม้ว่าเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้ก็ต้องใช้เพื่อแสดงความจงรักภักดีก็ใช้ เวลาผมมาต่างประเทศ เขาพยายามจะเขียนคำว่า Police Lieutenant Colonel ดร.ทักษิณ ชินวัตรผมบอกจะไปเขียนยาวก็เลยฝรั่งงง ฝรั่งเนี่ย เวลาเป็นอะไรเขาไม่ใช้ยศแล้ว ไม่ต้องอะไรหรอกประเทศในแอฟริกาประธานาธิบดีในแอฟริกาเนี่ยเป็น10 ประเทศ มาจากนายพลเท่านั้นพอปฏิวัติก่อนแล้วค่อยเลือกตั้ง แต่เขาไม่ใช้ยศไปไหนเนี่ยจนผมบางทีผมนึกว่าอันนี้เป็นพลเรือนปรากฏว่าไม่ใช่หรอก เป็นผู้บัญชาการทหารบกมาเก่าปฏิวัติมาเป็นนายพลเป็นจอมพลบ้างอะไรบ้างแต่เขาไม่ใช้ยศละ จนผมจำไม่ได้ผมเพื่อนหลายคนเนี่ย ยัง ที่อูกันดาเลยเพื่อนพวกนี้เป็นพลเอกทั้งนั้นในเพื่อนพวกอีกคนประธานาธิบดีแกมเบียก็เป็นนายพลมาเก่าแต่เขาไม่ใช้ยศเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยในสากลเขาไม่ใช้ แต่การใช้แสดงถึงความ จงรักภักดีเท่านั้น ไม่ได้มีความจำเป็นอยากใช้แล้วต้องใช้ ในเมื่อจะไม่ให้ผมใช้ก็ไม่ว่ากัน ไม่ได้ติดยึดเลยจริงๆแล้วเนี่ย ตอนเป็นรองนายกตอนนั้น มีชาวรินทร์เป็นรัฐมนตรีช่วยศึกษา มีเฉลิมเป็นรัฐมนตรี ยุติธรรมหรือไงเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย อธิบดีตำรวจสมัยนั้นยังเป็นอธิบดีอยู่ เขาจะเสนอยศพลตรีให้ครม.ทั้ง3คน ผมเป็นพันตำรวจโทผมไม่เอาแล้วไปรองนายกด้วยพอผมไม่เอา2คนเลยไม่ได้2คนนั้นอยากได้แต่ผมไม่เอา เพราะผมถือว่า มันไม่เป็นสิ่งที่ต้องไขว่คว้าหรือยึดติดก็ไม่เอา พอมาเป็นนายกเขาเสนอให้เป็นพลเอกเป็นพลตำรวจเอกก็ไม่เอา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรกับผมเพราะฉะนั้นก็ คนจะไปโกรธแทนผมอย่าไปโกรธ ช่างเถอะครับต้องเป็นเรื่องขำอะ เหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กผมมองพวกนี้เป็นเด็ก วันนี้ผมไม่ได้มองพวกนี้คือตำแหน่งเขาใหญ่เป็นใหญ่แต่พฤติกรรมเป็นเด็ก เรื่องอะไรก็ไม่รู้ เล็กๆน้อยๆเรื่องใหญ่ๆไม่ทำ เรื่องสำคัญของบ้านเมืองเรื่องความเดือดร้อนประชาชนไม่ทำ ทำแต่เรื่องเล็กๆแล้วก็เอาเรื่องเล็กๆมาเป็นผลงาน แล้วก็แสดงความ ว่า เอาหัวใจความรักชาติตัวเองมาผูกขาดว่ารักชาติคนเดียว คนอื่นไม่รัก มันก็รักกันทุกคนน่ะ แต่รักแบบไหนอ่ะความรับผิดชอบของการมาเป็นผู้นำเนี่ยมันต้องเอาเรื่องบ้านเมือง ไม่จะเป็นเรื่องส่วนตัว ตอนปฏิวัติตอนแรกบอกจะปลองดอง ตอนนี้การเป็นการล้างเผ่าพันธุ์แดง ล้างไม่หมดหรอก ล้างหมดภาคใต้มันหมดไปนานแล้ว เราคนไทยด้วยกันพูดภาษาเดียวกันและส่วนใหญ่นับถือภาษาเดียวกันอีกครับทำไมไม่พูดกัน พูดกันง่ายกว่าปราบปัน ปราบเอาไม่อยู่หรอก พูดง่ายกว่าแต่ไม่พูดอย่างผมเนี่ยเป็นคนที่พูดรู้เรื่องจะตาย ไม่พูดอะ ลองเหยียบมันทีละทีสองทีเหยียบไม่โป้งทีเหยียบขาทีดูมันจะร้องไหมผมก็ไม่ร้องขำ อยากเหยียบอีกเหยียบมาเลย ตอนนี้เราร้องเพลงเบิร์ดละ สบายสบาย ไปทุกข์ทำไม ถ้าผมทุกข์เนี่ย พวกท่านทั้งหลายผู้สนับสนุนพวกห่วงใยผมก็ยิ่งทุกข์ใหญ่ ถ้าผมคิดจะเป็นผู้นำเนี่ย ผมต้องทำให้ขวัญให้กำลังใจผู้ที่ร่วมรบกัน ไม่ใช่ไปชวนเขาเศร้าหมด เศร้าทำไม มีเรื่องที่ต้องเศร้าเยอะแต่เรื่องเหล่านี้มันเรื่องที่เป็นเรื่องอุดมการณ์ พวกเรามาอยู่ในต่างประเทศอยู่ต่างแดน ชีวิตมันสามารถทำนายตัวเองได้ ถ้าเราทำอย่างนี้เราจะได้อย่างนี้เราทำอย่างนี้จะได้อย่างนี้ เพราะว่ากติกาเขาชัดเจน กฎหมายเป็นกฎหมายระเบียบเป็นระเบียบ เขาไม่มองว่าสีอะไร ของเราขึ้นศาลเลือกสีก่อน พวกเราฟ้องเขาพวกเขาหมิ่นประมาทถือว่าเขามีสิทธิ์หมิ่นประมาทเป็นโดยชอบแล้ว ด่าเราแทบเป็นแทบตายชอบแล้วแต่พวกเราหมิ่นนิดเดียวจำคุกไม่รอลงอาญา มันไม่ปลองดองสักระบบหนึ่ง แล้วเมื่อไหร่มันจะจบบ้านเมือง สิ่งที่ผมห่วงก็คือว่าผม คือ คนเราเนี่ยประเทศไทยนะแค่สามัคคีกันอย่างเดียวนี่นะ ก็ยังสู้เขายากในต่างประเทศเพราะว่าเราช้าไปแล้ว เพราะเราทำให้การเมืองอ่อนแอมาตลอด เราไม่อยากเห็นการเมืองเข้มแข็ง การเมืองเข้มแข็งตอนสมัยยุคผมก็เลยโดนกระทืบซะเลย เขาไม่ต้องการการเมืองเข้มแข็ง แล้วเมื่อไหร่บ้านเมืองมันจะมีความต่อเนื่องในการพัฒนา วันนี้ประเทศไทยไม่คิดเรื่องอนาคตเลยนะ คิดแต่ประวัติศาสตร์ เป็นคนหลงประวัติศาสตร์ เมืองนอกนี่เทคโนโลยีที่เรียกว่า robotic หรือเทคโนโลยีหุ่นยนต์เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญกำลังมาแรง เขากำลังพยายามจะใส่ ความรู้สึกของมนุษย์เข้าไปในหุ่นยนต์ เพื่อให้หุ่นยนต์เนี่ยทำงานหรือคิดได้คล้ายมนุษย์ที่สุด แต่บ้านเรามีมนุษย์ตั้ง60 กว่าล้านคน จะทำให้เป็นหุ่นยนต์แล้วนี่ ถึงเวลาท่องคุณอะไร อะไรมัน12ประการครับ อะไรค่านิยม
ค่านิยม
ท่องโน่นท่องนี่กลายเป็นสรุปแล้วว่าครอบหัวให้เหมือนหุ่นยนต์เลยให้คิดเหมือนกันทั้งประเทศ มันเป็นไปไม่ได้ โลกเขาต้องการความหลากหลาย ความหลากหลายคือความสวยงาม เพราะฉะนั้นระบอบประชาธิปไตยทั่วโลกเนี่ยเขาต้องการความสวยงามของความหลากหลายทางความคิดเขาถึงให้คนมีเสรีภาพในพูดอย่างนั้นแต่เมื่อเป่านกหวีดปิ๊ดลงคะแนนเสียงที่เสียงส่วนใหญ่เป็นผู้ชนะแล้วทุกคนเคารพ ของเราเสียงส่วนน้อยบอกว่าทำไมไม่ฟัง ผมอ่ะ ผมเนี่ยเก่ง ต้องฟังผมที่ผมไม่เสียงส่วนน้อยไม่รู้แต่ผมเก่งต้องเชื่อผม ยิ่งพอขึ้นมาเป็นผู้นำแล้ว ก็ยังไปยึดสมัยจอมพลสฤษดิ์มั้ง เชื่อผู้นำชาติพ้นภัย แต่วันนี้ถ้าเชื่อผู้นำเอาชาติ ลากชาติลงคลอง เพราะโลกมันเปลี่ยนไป เขาบอกว่าไงแม่ถ้าโลกทั้งโลกเปรียบหนังสือหนึ่งเล่ม คนที่ไม่เคยไหนเลยเนี่ยเหมือนอ่านหนังสืออยู่หน้าเดียว แต่คนที่เดินทางไปรอบโลกเปรียบเสมือนอ่านหนังสือทั้งเล่ม เพราะฉะนั้นก็จะรู้เรื่องราวของ โลกของความเปลี่ยนแปลงของ สิ่งที่กำลังเป็นไป วันนี้จุดอ่อนของเราคือว่า เราอยู่กับตัวเองเยอะไป เราไม่อยู่กับอนาคตเลย ไม่มีใคร ไม่มีหน่วยงานไหนคิดยุทธศาสตร์ให้ชาติ มีแต่ชื่อแต่ไม่มีความเป็นจริงว่าตกลงประเทศไทยอีก10 ปีข้างหน้าจะไปไง ไม่รู้ อุตสาหกรรมเลยเป็นไงแข่งขันก็ได้ไหมไม่รู้ AEC จากวันที่ผมเป็นนายกตอนนั้นที่ไปตกลงกันเนี่ย วันนั้นเป็นวันที่ประเทศไทยได้เปรียบ วันนี้ความได้เปรียบหมดเลย นี่คือสิ่งที่ผมห่วงมาก ผมถึงบอกว่าทุกคนไม่ต้องห่วงเรื่องของผม เรื่องผมเล็กเรื่องบ้านเมืองเรื่องพี่น้องที่วันนี้เนี่ย ยังมองไม่เห็นอนาคตเลย เกษตรกรจะเอาไงผู้ใช้แรงงานเอาไงอยู่ได้300บอกไม่เอาแล้วเลิกเหลือ100 กว่า อ้าวเกษตรกรมีประกันราคาบอกไม่ได้แล้วไอ้มีการรับจำนวนจำนำไม่ได้แล้ว คือสรุปแล้วตกลงจะเอาอย่างไง ทุกอาชีพไม่รู้อนาคตตัวเอง ในกรอบของภาพมหาภาพ แต่รู้อนาคตของตัวเองว่าตื่นเช้ามาต้องไปทำงานถ้าไม่ทำเขาไล่ออก คนทำการค้า ว่างๆก็บอกว่ามากู้กันเร็วๆไอ้ว่างๆบอกไม่ให้กู้แล้ว มันเลยไม่รู้ว่าแล้วตกลง เราจะรู้อนาคตเราไหมเนี่ย บิลเกตบอกว่าไงไหม เราเกิดมาจนไม่ใช่ความผิดของเรา แต่ถ้าเราตายจนเนี่ยเป็นความผิดของเรา แต่ถ้าเรายังไม่อยากตายจนแต่มันดันตายจนเนี่ยเป็นความผิดของรัฐบาล เพราะไม่สามารถเปิดโอกาสให้ประชาชนให้พ้นจากความยากจนได้ คำว่าโอกาส เป็นสิ่งสำคัญของทุกประเทศทุกรัฐบาล ถ้าไม่สร้างโอกาสให้กับประชาชนประชาชนจะอยู่ได้ไง การสร้างโอกาสประชาชนต้องไปขวนขวายโอกาสที่เปิดให้ แต่ไม่เปิดโอกาสให้ทำไง